คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบกันบ้างเนาะในข้อแรกนะครับให้ระบุระยะของเซลล์ ต่างๆเหล่านี้นะครับ ในกรณีนี้จะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับ ระยะของการแบ่งเซลล์ก็จะไม่ได้ยากเนาะ <coughs> ระยะแรกนะครับ เรายังเห็นอะไรบ้าง เห็นว่ามีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ถูกไหมครับ ถ้ามีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแบบนี้นะครับ มันจะเป็นระยะ อินเตอร์เฟส แต่อาจจะเป็น G1 นะครับ โอเคไหมส่วน ในภาพที่2เราก็จะเห็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่นะครับ แต่ว่าโครโมโซมมีการจำลองเป็น2เส้นแล้ว นะครับก็คือเป็นอินเทอร์เฟส แต่อาจจะเป็น G2 หรือเป็น S ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็น G2 มากกว่าเพราะว่าโครโมโซมมันหดสั้นมากกว่านะครับ ส่วน อันที่3นะครับอันที่3ก็คือโครโมโซมเป็นไงครับหดตัวสั้นที่สุดแล้วเนาะ โครโมโซมหดสั้น เป็นแท่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นระยะ โปรเฟสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ายังไม่ได้มาเรียงตัวตรงกลางถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังคงเป็น โปรเฟส อยู่นะครับ ส่วนภาพถัดมาอันนี้แหละถึงจะเป็น เมตาเฟสเพราะว่าโครโมโซมมันมาจัดเรียงกันอยู่ที่กึ่งกลางแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นระยะนี้จะเป็นเมตาเฟส ส่วนใน ระยะถัดมาก็จะเห็นได้ว่าโครโมโซมถูกดึงเพื่อแยกออกจากกันใช่ไหมครับ ก็จะเป็น แอนนาเฟส พี่ถามเล่นๆนะครับถ้าเป็นเมตาเฟสเนี่ย 2n เท่ากับเท่าไหร่ ลองนับจำนวนดูเนาะ1 2 3 4ใช่ไหมครับ 2n เท่ากับ4แต่ว่าถ้าเป็นในระยะ แอนนาเฟสเนี่ย 2n มันเท่ากับเท่าไหร่ แอนนาเฟสตรงนี้มันไม่ได้เป็น 2n ถูกไหมครับมันจะเป็น 4n เท่ากับ 8 ชั่วคราว ชอบจริงๆเลยนะครับชั่วคราวเนาะ มันไม่ได้เป็น 4n ถาวรนะครับเพราะว่าเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่กำลังจะแยกเท่านั้นนะครับ โอเค คราวนี้ในระยะถัดมาอีก ก็จะเป็นระยะอะไรครับเป็นระยะ เทโลเฟสแล้วนะ และแน่นอนนะครับ อันสุดท้ายก็ต้องเป็น ไซโท คิเนซิส จริงๆมันก็คาบเกี่ยวกันแหละนะครับ แต่ว่า ไซโตคิเนซิส จะมีการสังเคราะห์เยื่อหุ้มนิวเคลียสกลับมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะชัดเจนมากกว่าระยะเทโลเฟสนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระยะย่อยๆ จริงๆแล้วก็มันไม่ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดอะไรขนาดนั้นนะ เราจะให้มีประสบการณ์ในการดูว่า โอเค ในระยะต่างๆเนี่ย การจัดเรียงตัวของโครโมโซมมันเป็นอย่างไรนะครับ เอาคราวนี้นะครับ มาดูซิ พี่ใบ้ให้แบบนี้นะครับ 2 เซลล์ตรงกลางเป็นไมโทซิส ที่เหลือนะครับเป็นไมโอซิสทั้งหมด ให้ระบุระยะย่อยมาโดยใช้หลักการที่พี่สอนไปนะ ให้2ทีนะครับ เอาระยะ2เซลล์ตรงกลางก่อนนะครับ 2 เซลล์ตรงกลาง อันนี้นะครับ ตัวของโครโมโซมมันถูกดึงแยกออกจากกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเทโลเฟสนะครับ ในขณะที่ โทษที ยังเดินทางไปไม่ถึงขั้วนะครับ เป็นแอนาเฟสก่อน ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันถึงขั้วแล้วนะครับ กำลังจะเริ่มคลอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเทโลเฟสนะครับ ภาพแรกก่อน ภาพแรกก็คือภาพนี้นะ พี่เขียนตัวเลขว่ะ จะได้ง่ายๆ อันนี้ไม่เอาเนาะ ซ้ำ ภาพที่1นะครับ ตัวของโครโมโซมมาเรียงตัวตรงกลางแบบนี้ มันจะต้องเป็นเมตาเฟสแน่นอน ถามว่าเป็นเมตาเฟสอะไร นับดูมีกี่เซลล์นะครับ มีแค่เซลล์เดียว เพราะฉะนั้นเป็นเมตาเฟส1นะครับ ภาพ2 ตัวของโครโมโซมกำลังแยกตัวออกจากกัน เป็นแอนาเฟส ถามว่าเป็นแอนาเฟสไหน แอนาเฟส2 ถูกไหมครับ เพราะว่ามี2เซลล์แล้วนะ ส่วนภาพที่3นะครับ มี2เซลล์ ตัวของโครโมโซมมาเรียงตัวตรงกลางแบบนี้ จะต้องเป็นเมตาเฟส2ดูเลยนะครับ เมตาเฟส1 เห็นไหม มันมีแค่เซลล์เดียวเลย แต่ถ้าเป็นเมตาเฟส2 เราจะเห็นเป็น2เซลล์ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนระยะที่4 โครโมโซมมันยังไม่เรียงตัวตรงกลาง ยังหดตัวไม่ดีนะครับ บ้างก็ว่าอาจจะเป็นอินเตอร์เฟส2 แต่อินเตอร์เฟส2 น้อยมากนะครับ ที่จะมีเซลล์บางที่จะเข้าสู่ระยะอินเตอร์เฟส2 เพราะฉะนั้นระยะที่อาจจะพบได้มากที่สุดก็จะเป็นโปรเฟส2นะครับ โปรเฟส2 ส่วนระยะที่ 5 อันนี้เป็น 4 เซลล์แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามองเห็นเป็น 4 เซลล์แบบนี้นะครับ มันจะเป็น ไซโทคิเนซิส อาจจะเป็นไซโทคิเนซิส 2 ไปเลย เพื่อความชัดเจนนะครับ ระบุได้ นะ ส่วนอันที่ 6 นะครับ ตัวของโครโมโซมยังเป็นเส้นๆอยู่เลย แล้วเรายังมองเห็นนิวคลีโอลัสอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นระยะนี้นะจะเป็น interphase นะครับ เป็นระยะ interphase ปกตินะ โอเค อ่ะ จดไว้นะครับ ถ้ายังไม่เหมือนก็ คัดลอกให้เหมือนก่อนนะ โอเค ดูต่อนะ คราวนี้มาดูในข้อ 4 นะครับ ในข้อที่ 4 ระยะใดของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส และ ที่มีโครโมโซมยาวที่สุด แล้วก็สั้นที่สุดเรียงตามลำดับนะครับ ยาวที่สุดก็คือเป็นเส้นใยโครมาทินใช่ไหมครับ สั้นที่สุดก็หดตัวเป็นแท่งโครโมโซม นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นระยะ interphase แล้วก็ metaphase ตามลำดับนะครับ ข้อ 2 เนาะ ข้อ 5 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับแผนภาพด้านล่างนะครับ X กับ Y เป็น เมตาเฟสทั้งคู่ นะครับ เพียงแต่ X เนี่ยเป็น อาจจะเป็นเมตาเฟส ที่เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสถูกไหมครับ ส่วน Y เนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ เพราะว่ากำลังจะแยกโฮโมล็อกใช่ไหมครับ กำลัง จะแยก โฮโม โลกัส โครโมโซม ในขณะที่ X เนี่ยกำลังจะแยก sister โคร มาทิด อ้าวลองนับจำนวนดูสิครับว่า 2n เท่ากับเท่าไหร่ X X อาจจะเป็นไมโทซิสนะ Y เป็นไมโอซิส 2n เท่ากับ 1 2 3 4 ทั้งคู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า n เดียวเท่ากับเท่าไหร่ n เดียวก็ต้องเท่ากับ2สิถูกไหมครับ นี่ก็ไม่ได้ยากถามตรงไปตรงมานะครับ จดก่อนนะ ในข้อที่ 6 อ่านจดพลางๆ แผนภาพใดที่แสดงผลที่ได้จากการแบ่งแบบไมโทซิสของเซลล์ A ไมโทซิสเนี่ยเมื่อแบ่งแล้วจะได้จำนวนที่เท่าเดิมเนาะได้จำนวนเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเซลล์ A มีกี่แท่งนะครับ 2n เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 2n เท่ากับ 8 นะครับ 2n เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเซลล์ A จะต้องมี 2n เท่ากับ 8 เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามีอยู่เซลล์เดียวที่มี 8 แท่งนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เซลล์ R นั่นเองนะครับ เซลล์ R มี 2n เท่ากับ 8 นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ให้ทำเองสัก 2 นาที ข้อ 7 ถึงข้อ 10 นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ถ้าเราสังเกตการแบ่งเซลล์นะครับ แบบไมโอซิสหลักฐานใดต่อไปนี้จะบอกได้ว่ามันเป็นเซลล์พืชมากกว่าการที่จะเป็นเซลล์สัตว์นะครับ ไม่มีเซนทริโอลไม่มีเอสเทอร์ได้ไหมได้นะครับ ไม่มี mitotic spindle ผิดนะครับ เซลล์พืชต้องมีเส้นใย spindle เหมือนกัน แล้วลักษณะการแบ่งไซโตพลาซึมล่ะ แยกได้ไหมแยกได้นะครับ DNA นะครับจะมีการถ่ายแบบหรือว่า replication ในช่วงใด DNA replication นะครับจะเกิดขึ้นในระยะ S phase ของ interphase นะพูดง่ายๆคือจาก 1 โครมาทิดจะถูกจำลองให้เป็น 2 โครมาทิดในระยะนี้นะครับ ข้อ 9 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับวัฏจักรเซลล์นะครับ ระยะอินเทอร์เฟซของเซลล์สัตว์จะยาวนานกว่าเซลล์พืชเนื่องจากจะต้องใช้ในการจำลองเซนทริโอลไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว เซลล์พืชบางเซลล์อาจจะยาวกว่าเซลล์สัตว์บางเซลล์ เซลล์สัตว์บางเซลล์อาจจะยาวกว่าเซลล์พืชบางเซลล์ก็ได้เหมือนกันนะครับ 2 สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแต่ละเซลล์จะมีระยะเวลาของวัฏจักรเซลล์เท่ากันไม่จริงนะครับ ข้อ 3 เสร็จสิ้นระยะอินเทอร์เฟสมีจำนวนโครโมโซมเป็น 2 เท่านะครับ เสร็จสิ้นอินเทอร์เฟสมีจำนวนโครโมโซมไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่า DNA เป็น 2 เท่า ข้อ 4 นะครับ ระยะเวลาส่วนใหญ่ของวัฏจักรเซลล์คืออินเทอร์เฟสอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ ถูกต้องเลย ข้อ 10 ระยะของการแบ่งเซลล์ที่เหมาะที่สมที่สุดนะครับในการนับจำนวนโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตคือระยะอะไรอ่ะการนับจำนวนโครโมโซมหรือว่าการทำคาริโอไทป์นะครับ เราจะทำในระยะเมตาเฟสนั่นเองเนาะโอเค ข้อ 10 การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทำให้ได้ความแปรผันของเซลล์ลูกนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเกิด crossing over ถูกต้อง มีการลดจำนวนโครโมโซมลงเหลือครึ่งหนึ่งก็ถูกต้อง มีการเพิ่มจำนวนโครโมโซมอีกเท่าหนึ่งผิดนะครับ มีการเพิ่มจำนวนยีนก็ผิด มีการรวมตัวใหม่อย่างอิสระนะครับ หรือว่าเป็นกฎข้อที่ 2 ของแมนเดล ถูกต้องนะครับ 1 2 5 นะ ข้อที่ 11 นะครับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ผิวหนังของมนุษย์ที่ตรวจพบได้เมื่อสิ้นสุดระยะแอนนาเฟสควรเป็นอะไรแอนนาเฟสเราจะเห็นเป็น 4N ชั่วคราวใช่ไหมครับ ถ้าเป็น 2N ของมนุษย์ 2N เท่ากับ 46 4N ก็เท่ากับ 92 เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเป็น 92 ชั่วคราวนะครับ สิ่งมีชีวิตนี้นะครับมีแผนการควบคุมลักษณะทางเพศเหมือนกับคน เพราะฉะนั้นจะมีการควบคุมเพศนะครับโดยใช้โครโมโซม XY นะแผนภาพต่อไปนี้เป็นช่วงหนึ่งของการแบ่งเซลล์นะครับจึงบอกว่าเซลล์นี้เป็นเพศใด แล้วก็มี 2N เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราเห็นลักษณะโครโมโซมที่ต่างกันไหมเป็น X กับ Y เพราะฉะนั้นเป็นตัวผู้แน่นอนนะครับ 2n เท่ากับเท่าไหร่นับจำนวน 1 2 3 4 5 และ 6 นะครับ 2n เท่ากับ 6 นะตอบข้อ 1 นะครับ 13 เซลล์ใดอยู่ในระยะ G0 ตลอดนะครับ G0 ตลอด 1 ก็คือเซลล์ประสาทของผู้ชายที่อายุ 20 ปีถูกนะเราว่าเหมือนที่พี่สอนไปใช่ไหมครับว่าโอเคถ้าเป็นบุคคลที่อายุเกินกว่า 5 ขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีการเพิ่มปริมาณของเซลล์สมองแล้วเนาะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจของอายุ 12 ปีถูกต้องนะครับหัวใจก็จะไม่มีการแบ่งต่อแล้วเนาะนอกจากเกิดภาวะของหัวใจโตอันนั้นเป็นความผิดปกตินะครับ Pericycle ของเซลล์รากไม่ใช่เพราะว่า pericycle ยังแบ่งตัวเพื่อให้รากแขนงอยู่นะครับเซลล์ไขกระดูกที่ขาไม่แบ่งแล้วเอ้ยมันแบ่งตัวต่อได้นะครับเซลล์ไขกระดูกจะแบ่งตัวให้กับเม็ดเลือดเนาะ ข้อ 5 เซลล์ลิมโฟไซต์ที่มีเชื้อโรคไม่ใช่นะครับลิมโฟไซต์ที่มีเชื้อโรคก็ตายไปเลยเนาะ ตอบข้อ 1 นะครับ ในการศึกษาโครโมโซมของคนซึ่งปรากฏเป็นท่อนสั้นๆในระยะใดของการแบ่งเซลล์ และมีประโยชน์อย่างไร เป็นท่อนสั้นๆเนี่ยเราจะสังเกตได้ในระยะเมตาเฟส ทำไมต้องศึกษาในระยะนี้ใช่ไหมครับเพื่อความสะดวกในการเข้าคู่ไงใช่ไหม14ระยะใดของการแบ่งเซลล์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมากที่สุด รวมถึงใช้ระยะเวลาภายในเซลล์ที่นานที่สุดด้วยนะครับ ระยะเวลาในเซลล์ที่นานที่สุดบอกไปตั้งแต่ต้นคาบเลยใช่ไหมครับ มันคือระยะอินเทอร์เฟซ กินระยะเวลาเกือบ 80% ของ cell cycle ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค 15 mitotic spindle หรือว่าเส้นใย spindle เนี่ย ถูกสร้างมาจากอะไร เส้นใย spindle ก็คือเป็นเส้นใยที่สร้าง แล้วก็ใช้ในการดึงแยกโครโมโซมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะถูกสร้างมาจากเซนทริโอล ส่วนถ้าเป็นในเซลล์พืชนะครับมันจะสังเคราะห์ได้เองนะครับจากบริเวณที่ชื่อว่า polar cap นะจะไม่ได้เหมือนกันกับในเซลล์สัตว์นะครับ 16 การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนระหว่างโฮโมล็อกนะครับหรือว่า crossing over เกิดในระยะใด ซึ่งเกิดในระยะ prophase นะครับนอกจาก crossing over แล้ว ถ้าเราเห็นคำว่า synapsis tetrad bivalent แล้วก็ chiasma มันคือระยะ prophase 1 ทั้งหมดเนาะ17 นะครับ ในเซลล์สร้างเซลล์สืบพันธุ์ ถ้าระยะ interphase มีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด 12 แท่ง anaphase 1 นะครับ ของเซลล์นี้จะมีจำนวนโครโมโซมเป็นกี่แท่ง anaphase 1 ถามว่าเป็นกี่ n อยู่ ยังคงเป็น 2n อยู่นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากันกับจำนวนเดิม เพราะว่าเป็นการแยกโฮโมล็อก นะครับ ตอบ ข้อ 2 นะครับ ข้อที่ 18 ข้อใดเรียงลำดับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ได้ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 เนี่ยมันมาเรียงตัวตรงกลาง เพราะฉะนั้นเป็นเมตาเฟส ข้อ 2 นะครับ โครโมโซมยังไม่เรียงตัวตรงกลางแต่ว่าหดตัวแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น โทษที เป็นโปร เฟส นะครับ ส่วนในระยะที่ 3 ตัวของโครโมโซมแยกตัวถึงขั้วแล้ว จะเป็นเทโลเฟส และในระยะที่ 4 ตัวของโครโมโซมเองนะครับ มันกำลังแยกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น แอนนาเฟสเนาะ เรียงนะครับ 2 1 4 3 ตอบข้อ 4 นะครับ โอเค เหลือไม่กี่ข้อแล้วนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสในร่างกายของเพศชายแล้วนะครับ เซลล์ที่เกิดขึ้นจะมีรูปร่างโครโมโซมเป็นแบบใด ไมโทซิสของเซลล์ร่างกายผู้ชาย มันจะต้องได้จำนวนโครโมโซมเท่าเดิมเหมือนเดิมทุกประการนะครับ จะต้องเป็นข้อ2นะครับ ส่วนข้อ3และข้อ4อันนี้จะเป็นเซลล์สเปิร์มนะครับ ในข้อที่ 20 นะครับ ถ้าโครโมโซมของแมงหวี่มันมีทั้งหมด 8 ท่อน ระยะใดของการแบ่งเซลล์ที่จะมีทั้งหมด 16 ท่อนนะครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็น anaphase เพราะว่าเราเห็นเป็น 4N ชั่วคราวนะครับ 8 ท่อนเนี่ยเท่ากับ 2N 16 ท่อนจะเท่ากับ 4N ซึ่งระยะเดียวนะครับ ที่เราจะสามารถมองเห็นมันว่าเป็น 4N แบบชั่วคราว มันคือระยะ anaphase นั่นเองนะครับ โอเคไหม 21 นะครับ ในเซลล์พืชชนิดหนึ่ง 2n เท่ากับ 24 เมื่อเซลล์พืชชนิดนี้มีการสิ้นสุดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจำนวนนิวเคลียสใน embryo sac และก็จำนวนโครโมโซมของแต่ละนิวเคลียสควรเป็นอะไรนะครับ ใน embryo sac จะเป็นเซลล์นะครับที่มี 7 เซลล์ 8 นิวเคลียสนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ได้เรียนเนาะ มี 7 เซลล์ 8 นิวเคลียส แล้วก็มี N เดียว ซึ่งจำนวน N เดียวก็ลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอบอะไรดี 7 เซลล์ 8 นิวเคลียส 8 นิวเคลียสจำนวน 3 นะครับ โอเค อ่ะ 22 ข้อใดถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ การ crossing over เกิดระหว่าง non sister chromatid ของอันนี้ครึ่งแรกถูกนะ ของ non homolog ผิดนะครับ ต้องบอกว่าเกิดใน homolog นะครับ เกิดกับ homolog ข้อ 2 เซนทริโอเป็นออร์แกเนลที่ยึดเส้นใยสปินเดิลเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ของโครโมโซมพืช ผิด เพราะว่าในพืชไม่มีการสร้างเซนทริโอนะครับ ข้อ 3 เซนโทรเมียร์คือจุดที่ไขว้กันของ non sister chromatid ของ non homolog ก็ผิดอีกนะครับ ข้อ 4 ระยะแอนาเฟสนะครับ เส้นใยสปินเดิลจะหดสั้น ดึงโครมาทิดของแต่ละเซลล์แยกไปอยู่ที่ขั้วเซลล์ถูกต้องนะครับ เนาะ เส้นใยสปินเดิลจะหดเพื่อดึงตัวของโครโมโซมแยกไปนะครับ เพื่อจะแบ่งนิวเคลียสนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนข้อที่ 23 การแบ่งนิวเคลียสของเซลล์ในภาพ นะครับ อยู่ในระยะใดและสิ่งมีชีวิตนี้มีจำนวนโครโมโซมเป็นเท่าไหร่ แน่นอนว่าเป็นระยะที่กำลังแยก เป็นแอนาเฟสแน่นอน คำถามคือเป็นแอนาเฟสธรรมดาหรือว่าเป็นแอนาเฟส1เป็นแอนาเฟส1นะครับ เพราะว่าดูเนาะ มันมีการแยกนะครับ แยกอะไร แยกโฮโมล็อก อันใหญ่กับอันใหญ่แยกกัน อันเล็กกับอันเล็กแยกกัน นะครับ แล้วมี 2n เท่ากับเท่าไหร่ 1 2 3 และ 4 นะครับ ตอบข้อ 4 เลยนะครับ 2n เท่ากับ 4